สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับบ่าวเก่งคือเก่าครับผม กะมื้อนี้สิพาเบิ่งไก่ชุดใหม่ครับผม เพิ่งขายชุดเก่าออกไปครับผม ไก่ต่อครับ นี่ก็เอาชุดใหม่ขึ้นมาแทนครับผม เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับ เพิ่งเอาขึ้นได้หว่างเช้านี่ครับผม เพิ่งขึ้นได้หว่างเช้าครับ ชุดใหม่ครับ ก็ปกติก็สิเอาลงดินก่อนครับผม ให้มันคุ้นเชือกก่อน อันนี้ก็มันบ่มีเวลาครับผม เพราะว่าไก่แม่มันตีอะนะ เลยต้องเอาขึ้นคอน ก็ขึ้นคอนก็ได้ครับผม บ่มีปัญหา แล้วก็เที่ยวเบิ่งเอาครับว่ามันสิตกคอนบ่ แล้วก็จับมันขึ้นครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับผม ลูกนำชัยครับ แต่คนละแม่ครับ หลายแม่โพด แต่ว่าพ่อนี่นำชัยครับผม พาเบิ่งครับ ก็มีห้าตัวครับผมชุดนี้ ชุดใหม่เลยครับ เอาจับขึ้นตั้งแต่มันทันได้ขันน่ะ ยังน้อยๆ นี่แหละ ก็กำลังหนุ่มนี่แหละครับ จับขึ้นเลย อย่างแรกคือให้มันคุ้นครับผม ให้มันคุ้นเชือก คุ้นคน คุ้นคอนครับผม มันเป็นเร็ว นี่ครับ ตัวแรกครับผม ตัวสองครับ ก็งามๆ ครับผม งามๆ นะครับ มันมีตัวพิเศษอยู่ตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ แต่ว่าตื่นขนาด เบิ่งมันสิคุ้นบ่ นี่ครับผม ตัวพิเศษครับ สีแปลกๆ ครับผม ยังบ่คุ้นครับผม ยังบ่คุ้น ยังตื่นคอนตื่นคนอยู่ ตัวสามครับผม ตัวสี่ครับ มันตกจั่งซี้ก็ให้มันนิ่งก่อนครับผม ให้มันตกให้มันอยู่นิ่งก่อนพู้นละ จึงเอามันขึ้น ซั้นบ่เข็ด ตัวสี่ครับผม เดี๋ยวตัวห้าครับผม พาเบิ่งตัวห้า ตัวที่ห้าครับผม ตัวนี้สงสัยได้แม่ผม แม่มันหน้าดำแข้งดำครับ แม่มัน แต่พ่อนำชัยทุกตัวครับผม ก็มารอเบิ่งตอนมันขันพู้นละ ถ้ารอเบิ่งตอนมันขันครับ มันสิเป็นลักษณะใด พอเป็นไก่ต่อได้บ่ ตัวใดสิคือพ่อมัน มีห้าตัวครับผม ชุดใหม่ครับ เด็ดๆ ครับผม รอนำชัยครับ พ่อเดียวผม พ่อบักนำชัยพ่อเดียวครับ บ่ผสมหลายพ่อครับ มีห้าตัวผม ชุดใหม่ครับ โอเคครับผม ก็มีเท่านี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผมจะสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ